มาสนใจเธอบ้างไหม So just let it away, oh let it away. อย่าไปแค่ไหนคนที่ไม่สนใจไม่เป็นไรฉันคอยตรงนี้ไง Let me hold your hands until your tears wash away.
เสียงมาให้กับอารีนา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสามสาวเลย ก่อนอื่นให้ทักทายแฟนๆทุกคนเลยฮะ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราอารีนาชแตมพริมจินซองจากโฟร์วันวันมิวสิกค่ะ
ส่งเสียงมาฮะ โอ้โห สุดๆไปเลย บอกแล้วว่าขึ้นเวทีไม่ได้ on stage ไม่ได้วงนี้อารีนาเวทีลุกเป็นไฟทุกครั้งนะฮะ ออกมาได้ดีจริง ๆ นะฮะ เป็นไงบ้างฮะวันนี้ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นค่ะ
อุ้ย
ดีใจมากๆค่ะ ของจริงค่ะ
นี่นี่ไม่ต้องเชอแตมไม่ต้องช่วยแปลเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาเหมือนเข้าใจแล้วอะค่ะ
เข้าใจภาษาไทยใช่ไหมฮะเข้าใจเยอะไหม
ค่ะเข้าใจค่ะ เยอะค่ะ นินทาไม่ได้แล้วค่ะ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ค่ะ
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เข้าใจไม่ได้นะ โอเค
ไม่ได้ค่ะ
อันนั้นเยอะไปนะเชอแตมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพิมก็งงเนาะ <laughs> อ่ะ วันนี้สนุกอ่ะข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าหน่อย เป็นไงกันบ้างสามสาวฮะ ต้องบอกว่า1 ปีที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่เราเปิดตัวกันไปเนาะสถานการณ์ก็โอ้โหเป็นช่วงโควิดใช่ไหมเนาะอาจจะทำให้เราได้แบบพบกับแฟนๆได้ยากมาก พอสมควรเนาะเธอทำให้แฟนๆวันนี้โอ้โหดูสิคิดถึงอารีนาเหมือนกัน ส่งเสียงกรี๊ดกันดังมากๆเลยคิดถึงไหม
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างฮะกับการได้พบกับแฟนๆ
จริงๆ ช่วงที่ผ่านมาพวกเราก็ซุ่มซ้อมนะคะ จริงๆ หนูก็แบบมีไปเรียนที่มอเนาะแล้วน้องเขาก็แบบเรียนโรงเรียนดิซอก็แบบกลับไปเกาหลีไปซ้อมเหมือนกันค่ะ จริงๆ ก็มีซุ่มซ้อมอยู่ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
พิมพ์ละฮะ
อ๋อ หนูก็จริงๆ เรายังเรียนกันอยู่ เรียนเต้นเรียนร้องเพลง แล้วก็เข้ายิมกัน เข้ายิมกับพี่ไทแทนด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ส่วนมินซอก็กลับไปซ้อมที่เกาหลีค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่
เออ มีซอละฮะ
หนูเรียนภาษาไทยและฝึกเต้น ฝึก
ร้องค่ะ
เขาเก่งเนาะเขาได้แล้วเนาะภาษาไทยเนาะ
เขาได้ใช่
70% ต้องได้เนาะใช่ไหม
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนรู้สคริปต์แล้ว <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นแล้วได้พบกับแฟนๆบ้างไหมฮะที่ผ่านมาพบกันช่องทางไหนบ้าง
ที่จริง พบกันช่องทางโทรศัพท์ค่ะ
ออนไลน์ออนไลน์
ออนไลน์
ออนไลน์ นี่พี่ในหัวพี่คิดแล้วนะอุ้ยตายแล้วใจถึงจังเลยโทรหาแฟนๆเรียงตัวเลย
พูดผิดค่ะออนไลน์
ไม่ใช่ ดูทางออนไลน์ได
ใช่โทรศัพท์แล็ปท็อปเดสก์ท็อปทีวีอะไรอย่างเงี้ย
้ ก็พบกันทางออนไลน์แทนก็เป็นแบบ social distancing ประมาณนี้ตาม่สถานการณ์อะไรก็ว่ากันไป
ใช ใช่จริงๆอันนี้เหมือนเดบิวต์ครั้งที่สองนะคะเหมือนแบบได้เจอแฟนๆจริงๆครั้งที่สอง
ใช่เป็นครั้งที่สองตั้งแต่ตอนเดบิวต์ที่ได้เจอทุกคนเยอะขนาดนี้ค่ะ
ใช่ไหมเพราะจากวันนั้นมาจำได้เลยนะคะว่าพอเปิดตัวไปวันนั้นปุ๊บก็คือสถานการณ์โควิดก็เริ่มมาเลยมันเลยทำให้การพบกับแฟนๆเนี่ยได้ยากเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้อารีนาก็เลยเตรียมเพลงมาประมาณ120เพลงนะฮะ
ใช่ บูมเลยใช่ ค่ะเดี๋ยวขอเพลงเลยค่ะ
แซวเล่นแซวเล่นแล้วต่อจากนี้เราผลงานต่อจากนี้จะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างฮะ
ก็จริงๆตอนนี้พวกเรากำลังทำโปรเจกต์กันอยู่นะคะก็ ใช่อยู่ในขั้นตอนการทำค่ะ
อยากทราบอะไรต้องถามอากึง
จ้องแล้วค่ะ
มีซอนแล้วฮะ
New thing ค่ะ
New thing
แบบสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะ expect ว่าจะมีเพลงใหม่ๆออกมาได้ค่ะ
อ๋อ
สามารถเหมือนเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่กันไปเดี๋ยวก็คุยกันรู้เรื่องเองนะโอเคไหมฮะนะเอาล่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรกับแฟนๆสักนิดหนึ่งฮะอารีนาฮะ
ค่ะก็ทุกคนสามารถติดตามพวกเราต่อได้นะคะทางช่องทาง YouTube ช่อง 411 ENT ค่ะแล้วก็พวกเรามี Instagram แล้วก็มี TikTok ด้วยทางหวังว่าเราจะได้เจอทุกคนกันต่อหน้าแบบนี้อีกบ่อยๆนะคะคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่มานะคะ
มีอะไรอีกไหมฮะเชอแตมมินซอ
ก็จริงๆก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่มาเช่นกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเราติดตามจริงๆพวกเราก็แบบกำลังทำอะไรกันอยู่นะคะเอ๊ะพวกเรากำลังแบบ
แล้ว
กำลังทำอะไรกันอยู่ฮะ
ไปต่อไปต่อ
กำลังเตรียมผลงานดีๆ
กำลังใช่ค่ะกำลังเตรียมผลงานกันอยู่เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆคนรอค่ะ อุ๊ยขอบคุณนะคะ
ฮะ มินซอหน่อยมินซอหน่อยเชอแตมช่วยแปลหน่อย
คิดถึงมากๆค่ะทุกคน